สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใดก็คอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับผมมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่ง รถคูโบต้าครับรถพรวนดินคูโบต้านะครับผม อันนี้พรวนดินแปลงผักครับไผเฮ็ดผักหลายๆครับบ่ต้องเอาจอบไปเอาอันนั้นไปพรวนเนาะใส่รถคันนี้คันเดียวจบเลยครับพรวนดินครับดินแข็งๆนี่ก็พรวนได้อย่างละเอียดเลยครับ นี่ครับ ไผจะเฮ็ดแปลงผักแนะนำตัวนี้เลยครับ โอ้ แต่บ่แน่ใจว่ามีขายในประเทศไทยหรือเปล่าครับ อันนี้เขาเอาจากประเทศนอกมาให้เบิ่งครับ ส่วนเมืองไทยยังบ่เคยเห็นจักเที่ยครับ แต่แบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็นโรตารี่ข้างหน้าครับ ปานรถไถครับพี่น้อง ใช้ดีแฮงครับ อันนี้เพิ่นก็สาธยายนำแล้วก็ขับให้เบิ่งนำครับว่ามันดีแบบใดเนาะพี่น้อง เบิ่งครับ อุ้ย บอกอย่างละเอียดเลยครับ แม่มเนี่ย อันนี้ก็อยู่คูโบต้าฟาร์มนะครับ เขาก็เฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่า เขาพรวนแบบใดเนาะว่าสตาร์ทแบบใดครับแบบใดเขาก็สาธยายให้เบิ่งครับ ว่ามันใช้ดีบ่นะคันพี่น้องบอกว่าใช้ดีก็บอก ผมในเด้อคอมเมนต์มาในเด้อครับ ผมว่า ลดแรงงานได้เลยนะครับ ทำแปลงผักเยอะๆนี่เฮ็ดผักขายนี่แฮ่งดีเลยครับผม ไปฝากไว้นำครับพี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ